สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับการทำสีผมไฮไลท์ ครั้งนี้เป็นสี Greige นะคะ ซึ่งผมของนางแบบในครั้งนี้เคยผ่านการยืดมาก่อนค่ะ แล้วก็ดัดปลายมาด้วย จะเป็นยังไงไปดูกันเลย สภาพเส้นผมดั้งเดิมของนางแบบ มีผมหยักศกและมีการยืดผมอยู่เรื่อยๆค่ะ เพิ่งยืดโคนดัดปลายมาเมื่อเดือนก่อน ทำให้ต้องระวังเรื่องการใช้น้ำยามากๆเลยค่ะ เราจะทำให้ไฮไลท์เห็นชัดๆ และยังสามารถยืดผมต่อได้อีกโดยที่ผมไม่เสียไม่ช็อตค่ะ เริ่มแบ่งผมกันเลย จับช่อผมแล้วลงน้ำยาฟอกได้เลยค่ะ ครั้งนี้เราจะใช้น้ำยาฟอกเพียง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมด้านใน และ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมด้านนอกสุดค่ะ พอได้ที่แล้วก็ล้างเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แบ่งผมเช่นเดิมค่ะ ครั้งนี้ใช้น้ำยาย้อมสองสีเช่นเคยค่ะ ตรงโคนจะเป็นสีเข้มและปลายอ่อน ย้อมโคนผมให้ทั่วก่อน พอลงโคนผมทั่วแล้ว จากนั้นก็ลงที่ปลายผมค่ะ ต้องระวังไม่ให้สีที่โคนมาโดนปลายผมด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้คือการเกลี่ยสีผมให้เกิดการไล่สีค่ะ จะทำให้สีดูเป็นธรรมชาติและไม่เห็นเป็นเส้นตัดตรงโคนค่ะ เสร็จแล้วก็ไปล้างผมกันเลย ก่อนเป่าผมอย่าลืมใส่ออยล์บำรุงผมด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมนางแบบยังสุขภาพดีอยู่เลยค่ะ ยังสามารถยืดผมได้อีกยาวๆเลย ก่อนตัดสินใจทำผมควรมีช่างผู้เชี่ยวชาญประเมินสภาพเส้นผมก่อนทำนะคะ เพื่อให้ผมสวยๆอยู่กับเราไปนานๆค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการทำสีผมตามคลิป มีสูตรสีผมแปะไว้ท้ายคลิปนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ไว้กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ